ถอดเท้าให้ทำให้ดูแล้วนะ1 2 3
หมดกัน
นี่นะครับคือความ fantastic ของแม็กและทีครับตบมือด้วย
ตรงไหน
พร้อมหรือยัง โอ้โห คุณนะ
ทำอะไรไม่ปรึกษาเลย
อ่ะเราว่าเราไปมาดูกันสองสาวต่อเลยครับ
เย้
มวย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 大臭不要来，侮辱我的美，我不是你的下要为我渐渐成就我，大臭不要来，侮辱我的美，我不是你的手动加点加加求求来。มองอะไรนะเอ๊ะมองอะไรเอ๊ะชอบกันอีกนานนะฉันไม่เคยมี เธอฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไรมวยแล้วมันใช่ไหมมองกันแบบนี้ เธอฉันไม่เคยสวยฉันนี่ก็แปลกใจเอ๊ะเจอกันอีกนานไหมไม่เคยมี เธอหน้าตาที่ดูมวยมวยแล้วมีอะไรมวยแล้วมันใช่ไหมมองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยในอย่างนี้ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยต้องมวยมวยแล้วไง 不要来，侮辱我的美，我不是你的下要为我现在成就我，大臭不要来，侮辱我的美，我是你工作动作点叉叉叉出来。มองอยู่อย่างนั้นเห็นเธอมองอยู่นั้นเห็นเห็นอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจ เธอหน้าตาที่ดูมวยมวยแล้วมีอะไรมวยแล้วมันใช่ไหมมองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยในอย่างนี้ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ขออภัยต้องมวย จะมวยได้ยังไง จะมวยแล้วทำไม จะมวยแล้วยังไง จะมวยแล้วเอาไง ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหม ขออภัยที่ไม่ดี ก็ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมขออภัยที่ต้อง ก็มวยนี่คะ ก็มวยนี่คะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ไม่ดี ก็มวยนี่คะ ก็มวยนี่คะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็มวยแล้วไง ก็มวยก็ไป ก็มวยแล้วไง ก็มวยก็ไป ก็มวยแล้วไง
ค่ะ
นี่เขามีของให้เจ้ อะไรวะ
ค่ะ บายพี่เสื้อในพี่ตก ค่ะ
เขาให้ตุ๊กตาถือรูปหัวใจ ให้พี่ทำไม ก็ ออกมาจากบ้านมันไม่ได้ให้อะไรเลยอ่ะไม่ค่อยได้เจอได้ทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอก็คิดถึงหมวยมั่งนะ พี่ก็คิดถึงไม่ต้องร้องไอ้บ้า ใครทำอ่ะ
หมวยมี
สนุกไหมคะ
เดี๋ยว
ฮะ
หมวยมีหมีให้พี่ใช่ไหม หมวยมีหมีให้พี่
พี่มี
พี่มี
โอ๊ย
ฮะหมวยมีหมีให้พี่พี่มี
หมีให้หมวย
ไม่ได้มีหมี
มีอะไร อะไรวะ
พี่มีเงินให้หมวย หมวยพี่ชอบให้อะไรที่มันใช้
มันพิสดาร
ได้ มันใช้ได้ เนี่ยเอาไปซื้อถุงน่องคู่ใหม่นะ
ขอบคุณค่ะ
ถุงน่องบ้าอะไรมีอยู่ข้างหลังเราห้องออกมาข้างหน้า
ถ้าใส่ข้างหน้าก็ตลกแล้วล่ะแหม
<laughs>
ถ้ากลับด้านมาก็ตลกแล้วล่ะ
ชอบไหมคะ ชอบใครคะ
เฮ้ย เคลี้ยงทำไมเรา
ฮะอะไรนะ
เคลี้ยงไปเคลี้ยงเขาทำไม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวเพลงต่อ
ก็หมวยเลยค่ะ
เอ้ยจบไปแล้ว เดี๋ยวเพลงต่อไปนะคะก็คงจะเป็นเพลงของ มึงยืนต้องมีโพสต์ตลอดเลยนะ
มัน
เป็นเพลงของผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายที่ไม่ใช่
ผู้ชาย
มีเราเหมือนมัมลาคนอีกไหม
ก็คล้ายอยู่นะคุณ คล้าย
ตั้งแต่เอารูปขึ้นบีบีอ่ะมีคนทักพี่มัมลาคนอีก
ดีดี
ก็ดีนะ
โอ้ยจะไปเคลี้ยงทำไมบอกอย่าเคลี้ยงอย่าเคลี้ยง
อันนี้ก็เคลียร์ตามเดี๋ยวไปฟังเพลงต่อไปดีไหมคะ
ค่ะ
เพลงต่อไปเป็นผู้ชายผู้หญิงคงจะชอบ ใช่ไหม แต่พี่หม่ำไม่ชอบ ไปละไปละจ้า
ก็ไม่ชอบ